สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนวันนี้มื้อเที่ยง พี่Bai Buriram นะคะเพื่อนมาถ้วย ใหญ่ๆถาดใหญ่ๆมาเป็นถาดเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ ยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ ใส่กุ้งโตโตๆนะคะเพื่อนมา พี่น้องหิวข้าวมากเลยนะคะ เพิ่งกลับมาจากหาหมอนะคะ พาคุณสามีไปหาหมอพี่น้องนี่นะ กลับมาทำยำกินที่บ้านนะคะแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมานี่นะซูมให้เบิ่งชัดๆนะคะ เห็นบ่เห็นบ่กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะวุ้นเส้น2ห่อเลยเด้อพี่น้องหิวข้าวมากมากนะคะ อันนี้อันกินแล้วบ่กินข้าวแลงนั่นเพื่อนกินแค่มื้อเดียวนี่แหละเพื่อนๆแต่ว่ามื้อเดียวนะคะ มื้อเดียวแต่มื้อเบิ้ลนะคะ มาเด้อพี่น้องไผบ่มีอะไรกินนะคะยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับพี่น้อง ใส่หมูสับนะคะ เพื่อนๆฝนตกนะคะท่ามกลางฝนตกนะเพื่อน เบิ้งเบิ้ง เสื้อไม่แห้งเอามา แขวนไว้อยู่เก้าอี้นี่เพื่อน มา โอ้ยแซ่บ ลืมมาช้อนออกมา ลืมมาซ่อนออกมาพี่น้อง แซ่บแซ่บเนี่ย พริกไม่แดงแต่เผ็ดเด้อขอบอก เพราะเป็นพริกขี้หนูนะคะ พริกมองเหมือนไม่แดงนะแต่เผ็ด พริกขี้หนูน้อยนะเพื่อนนี่ พริกขี้หนูอันนี้นะ ใส่เยอะโอ้ย เสื้อในก็ได้วันนี้ใส่แจ็คเก็ตทับนิดนึงนะเพื่อนนะมันอากาศมันเย็นนะมันไม่ถึงกับหนาวมากหรอก แต่ก็เย็นนิดนึง คุณสามีกิน sausage roll นะ เราซื้อ sausage roll มาให้เขานะ กินอะไรก็ไม่แซ่บเหมือนอาหารบ้านเฮาพี่น้องไม่เหมือน อาหารบ้านเราทำเองเนาะเพื่อนเนาะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้ออะไรมา ไม่มีผัก กินนี่เสร็จแล้วอ่ะจะปลูกผักนั่นเพื่อนเนี่ย พี่ปายจะปลูกถั่วลันเตาเนาะซื้อมา2 วันแล้วเพื่อน ว่าจะเอาลงดินไม่ได้ลงสักทีวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะแต่จะเอาผักลงดินนั่นเพื่อน เพราะว่าปลูกตอนฝนตกอะดี มันจะได้ไม่ตาย เพราะว่าวันไหนแดดแรงแดดแรงจริงๆเด้อ พาคุณสามีไปหาหมอมาเนาะหมอนัด เหนื่อย พี่น้องเอ้ยเหนื่อย ตื่นแต่เช้า